สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะทุกท่านนะคะ วันนี้เราพบกันอีกแล้วนะคะกับช่อง AEY Auto Import นะคะ วันนี้พาทุกท่านนะคะ มาพบกับรถยนต์กรรม สุดหรูหรา SUV สำหรับเจ้า Benz G Class นะคะ G400D 4MATIC นะคะ ยนตกรรมเหนือกาลเวลานั่นเองนะคะ ถือว่าเป็นรถนะคะที่สร้างขึ้นมานะคะ ได้อย่างลงตัวทั้งในเรื่องของความสวยงาม ทั้งในเรื่องของสมรรถนะ ทั้งในเรื่องของการขับขี่ควบรวมกันได้มาเป็นอย่างดีเลยค่ะสำหรับเจ้า Benz G Class คันนี้ และต้องพูดเลยนะคะว่าคันนี้ถือว่าเป็นรถที่สเปคดีมาก เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังกันด้วยนะคะว่า ตัวนี้มันมีประวัติความเป็นมายังไงสำหรับเจ้า Benz G Class นะคะ วันนี้ต้องเรียนเลยว่า รถขาดตลาดกันหนักมากๆแล้วหนักจริงๆนะคะ Benz G Class เนี่ยคันล่าสุดที่เราได้มาเนี่ยเราปล่อยไปเนี่ยคือบอกก่อนนะว่าก่อนหน้านี้เอ๋พยายามที่จะหารถนะคะสำหรับเจ้า Benz G Class มา นี่คือความพยายามของเอ๋ หลังจากที่เอ๋พยายามหามาร่วม 3 เดือนนะร่วม 3 เดือน และวันนี้เราก็มีมานะคะ พร้อมส่งมอบทันที 2 คัน คือสีขาว 1 คัน สีดำเพิ่งจะถึงที่ท่าเรือนั่นเองนะคะ เราจะมีสีดำด้วยนะคะ เบาะแดงเช่นกันนะคะ และคันนี้ คือเราเนี่ยพยายามที่จะ หารถนะที่อังกฤษมาตลอดแต่ไม่มีหาไม่ได้ที่อังกฤษนะคะ เราจะเจอแค่ตัว G350 นะคะ ซึ่ง G350 มันก็ถือว่าเป็นตัวเก่าไปแล้วเราก็ไม่เอานะคะ เราก็เลยจำเป็นที่จะต้องไปนั่งควานหาที่ประเทศอื่นนะ และเราก็ได้มานะคะสำเร็จนะคะ แค่ 2 คันนะคะ ต้องพูดเลยว่าแค่ 2 คัน คันนี้นะคะเราหามาจากประเทศญี่ปุ่น ซึ่งสเปคประเทศญี่ปุ่น จะสเปคมากกว่ารุ่นปกติที่เราขายนั่นเองนะคะ ก็เดี๋ยวจะพาชมกันนะคะว่ามันจะมีออปชันอะไรเพิ่มขึ้น นอกจากออปชันที่มันเพิ่มขึ้นแล้ว ราคาก็สูงขึ้นด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีขาวหรือสีดำนะคะ ราคาจะอยู่ที่ 13 ล้านมีทอน รถตอนนี้นะคะ บอกเลยถ้าใครจะซื้อรถนะ ไม่ต้องไปหวังรอน้ำบ่อหน้ากันนะคะ ทุกท่านนะคะ ไอ้คำว่าหวังรอน้ำบ่อหน้าคืออะไร คุณยังคาดหวังว่า เฮ้ย เดี๋ยวเรารอปลายปีก็ได้ ปีหน้าก็ได้ เดี๋ยวรถมันเข้าสู่ภาวะปกตินะ เดี๋ยวเราก็จะได้ค่อยไปซื้อเอานะคะ เอพูดก่อนนะคะว่าถึงวันนั้นเราไม่รู้ว่ารถมันจะมีเมื่อไหร่ เพราะตอนนี้รถมันขาดตลาดหนักมากจริงๆนะคะ ชิปอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยขาดหลายตัวมากนะคะ จากในเรื่องของภาวะของไอไวรัสโควิด หรือว่าสงครามนั่นเองนะคะ วันนี้ถ้าท่านมีความพร้อมใช้ซะวันข้างหน้าเราไม่รู้ หรือถ้าวันข้างหน้ากลับสู่สภาวะปกติ แต่ถ้าค่าเงินมันขึ้น ก็พอๆกันกับวันนี้แหละค่ะในเรื่องของราคานะคะ ถูกท่านนะคะสำหรับเบนซ์ตัวนี้นะคะ G400D นะคะ ก็ต้องพูดเลยค่ะว่ามันมีมายาวนานนะคะ ร่วม 40 กว่าปีแล้วนะคะกำเนิดมาครั้งแรกนะคะ เมื่อปี 1979 นั่นเองนะคะ วันนี้ขออนุญาตนิดนึง พอดีเราไลฟ์2ช่องเนอะไลฟ์ทั้งช่อง เพจด้วย แล้วก็ไลฟ์ทั้ง TikTok ด้วย ถ้าตาของเอฟไม่มองช่องไหน <laughs> อย่าว่ากัน <laughs> นะคะ ลองไลฟ์ TikTok กันดูนะคะ วันนี้นะคะ ก็เกิดขึ้นมานะคะ เมื่อปี 1979 นะคะ ครั้งแรกนะคะ ที่เขาสร้างออกมานะคะ เป็นรถ SUV ทรงเหลี่ยมนะคะ ที่ดูดุดันนะคะ และก็ถือว่าเป็นรถตรวจการทหารด้วยนะคะสำหรับรถรุ่นนี้ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ถือว่าเป็นเจนที่ 2 เจนที่ 2 นะคะกำเนิดมานะคะเกิดมาเมื่อปี ขอโทษนะคะ 2018 นั่นเองนะคะสำหรับเจนที่ 2 นะคะ และก็ยาวนานมาในเรื่องของบอดี้ยังคงความเป็นเอกลักษณ์ของ SUV ทรงเหลี่ยมนั่นเองนะคะ แต่ว่าเพิ่มในเรื่องของลวดลายลายเส้นนะคะ ที่มีความชัดเจนมากขึ้น โดดเด่นมากขึ้น และเสริมเพิ่มในเรื่องของสมรรถนะที่ดีมากขึ้น เทคโนโลยีหรือว่าออปชันแม้กระทั่งระบบช่วงล่างนะคะสำหรับตัว G400 เป็นตัวช่วงล่างใหม่นะคะ ตัวนี้จะมาด้วยเครื่องดีเซลเป็นเครื่อง 3,000 twin turbo นะคะ แรงม้าจะได้อยู่ที่ 325 แรงม้านะ แรงม้านะ 325 แรงม้า 0 ถึง 100 ภายในเวลาเพียง 6.2 วินาทีเท่านั้นนะคะ และจริงๆแล้วเนี่ยรถยนต์เครื่องดีเซลแรงไม่แรงเขาให้ดูที่ แรงบิดนะ แรงบิดสำหรับคันนี้นะคะจะอยู่ที่ 700 นิวตันเมตรนั่นเอง top speed จะอยู่ที่ 209 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั่นเองนะคะ นี่เลยค่ะเจ้า Benz G Class สุดหล่อนะคะค่ะคันนี้นะคะก็ถือว่าได้มาค่อนข้างเหนื่อยจริงๆ และหมด 2 คันนี้ก็ยังหาไม่ได้ไม่ใช่ว่าไม่หา เรามีความพยายามหามาประมาณสัก 3-4 เดือนแล้วรถมันเริ่มขาดตลาดกันจริงๆนะคะ ขาดหนักจริงๆนะคะ ท่านใดที่กำลังมองหาอยู่ รีบตัดสินใจ เดี๋ยวจะพาชมออปชันด้วยนะคะว่า ออปชันเนี่ยมันมีอะไรแล้วก็หลายคนก็คงจะรู้ดีนะคะสำหรับเจ้า Benz G Class นะคะในเรื่องของเทคโนโลยีรูปทรงหรืออะไรต่างๆนะคะมันสมฐานะนะคะมันทำให้ผู้มีชื่อเสียงนะคะหลากหลายนะคะทั่วโลกดีกว่านะคะหันมาใช้กันนะคะอย่างเช่น เอาเป็นว่านักเตะฟุตบอลนะคะระดับโลกนะคะก็โรนัลโดนะก็ใช้ตัวนี้นะคะแม้กระทั่งนักร้องนะคะชื่อดังนะคะต่างประเทศนะคะบริทนีย์ สเปียร์ก็ใช้รุ่นนี้นะคะและดาราและผู้มีชื่อเสียงในประเทศไทยนะคะก็ใช้รถรุ่นนี้กันมากมายเลยนะคะแล้วเดี๋ยวจะเล่าให้พาให้ชมด้วยนะคะวันนี้นะคะนอกจากพาชม Benz G Class แล้วโน่น เรายังมี SUV ให้ท่านเลือกนะคะตามสไตล์การขับขี่ของท่านนั่นเองนะคะไม่ว่าจะเป็น Benz Landcruiser VX 300นะ และก็จะมีเป็น Bentayga เนาะอันนี้ก็คือเหล่า SUV ทั้งหลายนะคะและก็จะมี Cayenne และก็จะมี Mustang Mach-E รถพลังงานไฟฟ้านะคะ SUV เรามีให้ท่านเลือกนะคะตามลักษณะการใช้งานของท่านด้วยราคาเริ่มต้นอยู่ที่4 ล้านต้นๆนั่นเองนะคะเลือกได้ดั่งใจสนใจคันไหนทักกันเข้ามาได้ค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนใครมาทักทายนะอ่ะเราชมก่อนนะคะเริ่มจากนะคะตรงนี้นะคะ แม็กนะคะตัวนี้ จะเป็นแม็ก AMG นะคะ Multi Spoke นะคะขอบ 20 นั่นเองนะคะ แล้วยางเนี่ยนะคะจะเป็นยางพิเศษนะคะจะเป็นเขาเรียกว่ายาง all season นะคะซึ่ง all season เนี่ยมันสามารถใช้ได้ทุกฤดูนะคะเป็นยางที่ มีความยืดหยุ่นนะคะใช้ได้ทุกฤดูไม่ว่าจะเป็นหน้าร้อนหน้าฝนหน้าหนาวนะคะหน้าร้อนนะคะเขาก็จะมีการแบบว่าเหมือนกับ ยางมีการปรับความยืดหยุ่นตามอากาศนั่นเองค่ะนะคะสำหรับตัวนี้นะคะนี่เลยค่ะนะคะแล้วก็ โครเมียมนะชุดแต่งของเขา จะเป็นชุดแต่ง AMG Line นะคะนี่เลย นะคะเดี๋ยวจะพาชมข้างในด้วยนะคะสเปคตัวนี้นะคะเขาบอกเลยเดี๋ยวพาชมข้างในนะคะว่ามีอะไรเพิ่มเติมแล้วก็รถรุ่นนี้นะคะมีการปรับช่วงล่างมาใหม่แล้วนะคะ ช่วงล่างเนี่ยก็จะเป็นช่วงล่างอิสระ4ล้อขอโทษค่ะช่วงล่างอิสระล้อหน้านะคะแล้วก็คันแข็งนะคะจะเป็นล้อหลังโดยใช้คอยสปริงนะคะและโช้คไฟฟ้านะคะก็จะปรับความแข็งอ่อนให้กับเข้ากับสภาพถนนที่ใช้อยู่นะคะตัวนี้ก็คือจะทำให้ความสามารถออฟโรดเนี่ยมันเหนือชั้นมากขึ้นนั่นเองค่ะ เกาะถนนมากขึ้นกว่ารุ่นเก่านะคะแล้วก็วงเลี้ยวนะคะก็จะ ถือว่าวงเลี้ยวก็จะได้แคบขึ้นนะคะค่ะนี่เลยค่ะสำหรับเจ้าเบนซ์ G400 D 4MATIC นั่นเองค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวเรามาชมความหรูหราข้างในกันแล้วทำไมเขาถึงเรียกว่าเป็นรถสายลุยเพราะมันมีเทคโนโลยีในเรื่องของความล้ำของการลุยการ ในเรื่องของการถ่ายน้ำหนักของตัวรถแม้กระทั่งในเรื่องของรถที่สามารถเอียงได้มาฟังกันนะคะทุกท่านนะคะเพื่อนๆชาว TikTok ใครเข้ามาอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะใครเข้ามาใหม่นะคะช่วยกดติดตามให้ด้วยค่ะดูตรงนี้ก่อนเลยนะคะ จะเห็นได้ว่านะคะเบาะข้างในนะคะก็ จะเป็นเบาะนะคะดำแดงนะคะ แล้วเบาะเนี่ยจะได้เป็นหนังแนปป้าเอาละค่ะเดี๋ยวอยากให้ชมตอนขึ้นนิดนึงเดี๋ยวให้ดูตรงนี้นิดนึงนะคะว่าการออกแบบเนี่ยเดี๋ยวนี้รถราคา10 กว่าล้านเนี่ยไม่ต้อง10 กว่าล้านหรอกเอาแค่สักประมาณ ถ้า SUV ที่เอกขายเนาะก็สักประมาณตั้งแต่6 ล้านขึ้นแล้วกันนะคะมันก็จะมีประเภทประตูดูดแล้วนะคะนั่นคือ SUV คุณหนูหรือ SUV ที่เหมาะสำหรับวิ่งทางตรงนะคะแต่ว่าคันนี้นะคะถือว่าเป็น SUV ที่เหมาะสมทำออกมาเหมาะสำหรับวิ่งทางตรงได้และทางวิบากได้เป็นอย่างดีนะคะก็ถึงบอกว่าเขาทำทุกอย่างควบรวมออกมาในเรื่องของการขับขี่ ไปได้ทุกที่ที่มีทางนั่นเองนะคะเอาละค่ะทีนี้ ในเรื่องของ ความคลาสสิกของเขานะ การปิดเปิดของประตูเนี่ยมันแสดงให้เห็นถึงเรื่องของความบึกบึนนะคะไม่มีประตูดูดนะคะเหตุผลที่ไม่มีประตูดูดนะคะเขามองว่าคือรถที่ทำมาเป็น SUV และเป็นรถที่ลุยได้มันจะต้องมีความบึกบึนพอสมควรนะคะแล้วเวลาขึ้นเนี่ยโหอย่างเท่เลยเนี่ยขนาดตัวเองนะเอกก็เป็นคนตัวสูงเนาะ เห็นไหมรถมันสูงมากนะคะเวลาขึ้นนิดนึงเวลาขึ้นท่าเท่ๆประมาณนี้ เท่นิดนึง เท่มาเท่มาเท่มาเท่ไหมนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเชิญช่างกล้องด้านโน้นค่ะ เอาละค่ะเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันนะคะ คันนี้นะคะจะมาด้วยชุดแต่งนะคะเป็น G Manufacture นะคะซึ่ง G Manufacture เนี่ยมันคือแพ็กเกจชุดแต่งของเขานั่นเองนะคะ G Manufacture มันได้อะไรนะ G Manufacture มันก็คือชุดแต่งพวกโครเมียมนะ ค่ะพวกชุดแต่งโครเมียมภายในรถนะคะทั้งหลายนะคะแผงข้างด้วยอะไรด้วยนะคะพร้อมด้วยนะคะในเรื่องของการปักด้ายแดงนะตามตัวรถนะคะเนี่ยค่ะตามหนังอะค่ะนะคะตัวนี้ค่ะนี่ก็คือมันจะมาเป็นแพ็คนะคะแพ็คของ G Manufacturer นั่นเองนะคะและคันนี้นะคะก็จะได้เครื่องเสียงนะคะจะเป็น Burmester เนาะ ไฟ Ambient Light สวยงามมากนะคะเบาะเนี่ยจะเป็นเบาะหนัง Nappa นะคะ ค่ะ และนี่พวงมาลัยสวยไหม นะคะพวงมาลัยเนี่ยคันนี้ถือว่าสวยมากนะเป็นพวงมาลัยนะคะหนังนะคะผสมกับ ตัว Nappa นั่นเองนะคะมีเป็น Nappa ผสมนะคะแล้วก็เป็น two-tone นะคะพวงมาลัยออกแบบมาเป็นรถสไตล์แบบสปอร์ตนะคะแล้วก็ข้อสำคัญนะคะสำหรับคันนี้นะคะสเปคญี่ปุ่น option ที่ได้เพิ่มขึ้น มันได้ในเรื่องของโหมดการขับขี่เพิ่มมาอีก1โหมดนั่นเองนะคะและได้ในเรื่องของทีวี tuner นะคะสามารถดูทีวีได้ที่ตัวรถแต่ว่าต้องบอกก่อนว่ารถเพิ่งมานะคะรถสเปคญี่ปุ่นเนี่ยเอคาดว่าของเอน่าจะมาเป็นคันแรกในประเทศไทยนะเพราะว่าก็หารถไม่ได้อะก็อยากพยายามมันเนาะเป็นคนที่มีความพยายามสูงเนาะ ไม่รักความพยายามค่ะหาทุกประเทศเลยที่ไหนที่มีที่เป็นพวงมาลัยขวาเนาะ แล้วก็เทียบสเปคแล้วมันก็โอเคแล้วสเปคมันเยอะกว่าเนาะ option เยอะกว่าก็เลยเอามาไม่เป็นไรนะคะรถมันขาดดีกว่าไม่มีของขายนะคะทุกวันนี้นะคะเอาละค่ะนี่ มาต่อคือทีวี tuner เนี่ยอันนี้พูดก่อนเดี๋ยวเราต้องเรียกให้ช่างเครื่องเสียงเนี่ยมาดูก่อนนะคะว่าสามารถแปลงมาเป็นช่องดูช่องในเมืองไทยได้ไหมแต่มันมี tuner ทีวีมานะคะแล้วก็มีกล้อง360องศามานะคะอันนี้ก็เป็นสเปคปกติที่เขามีนะคะแต่ที่เด่นๆเลยนะคะจะมีโหมดของการขับขี่เพิ่มขึ้นมา ปกตินะคะก็จะมีเป็นโหมดสปอร์ตนะคะโหมด comfort ขอโทษนะคะเอาใหม่ จะมีโหมดนะคะเป็น Individual นะคะ Individual เนี่ยดูตรงนี้ก็ได้ค่ะนะคะช่างกล้องIndividual นะคะก็จะเป็นโหมดที่ว่าเราสามารถเลือกได้นะคะเราขับขี่ประเภทไหนเราก็สามารถตั้งค่าได้นะคะเสร็จแล้วเนี่ยหลังจาก Individual นะคะก็จะมีเป็นโหมด Sport นะคะซึ่งโหมด Sport ตัวนี้เนี่ยมันก็จะสามารถทดเกียร์ให้ไวมากขึ้นนั่นเองนะคะและก็จะเป็นโหมด Comfort นะคะซึ่งอันนี้ก็จะเป็นโหมดปกติของรถที่เราเคยขายกันมา Comfort ก็คือทำให้ช่วงล่างมันนุ่มขึ้นนะคะ แล้วก็ Eco นะคะก็เป็นโหมดประหยัดนะคะตัวนี้นะคะซึ่งอันนี้คือเดี๋ยวเราให้ดูอีกโหมดหนึ่งซึ่งจะเป็นโหมดพิเศษไปไหนละ แป๊บหนึ่ง นะคะ
Desert จะไม่ขึ้นที่หน้าจอ
อ๋อ Desert ไม่ขึ้นที่หน้าจอ Desert จะขึ้นตรงนี้อ่ะ ไหนคะ
กดเลือกกดได้เลยครับ
นี่นะคะมันจะมีอีกโหมดหนึ่งนะคะ Eco แล้วก็ Desert นะคะ ซึ่งโหมด Desert ตัวนี้นะคะจะเป็นโหมดของทะเลทรายนั่นเองนะคะ ก็คือขับขี่บนทะเลทราย ถามว่าหลายคนบอกเฮ้ยแล้วประเทศไทยมันมีทะเลทรายซะที่ไหนล่ะอ่ะมันมีทะเลทรายซะที่ไหนทะเลทรายอ่ะก็คือเอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าเกิดฉุกเฉิน ขึ้นเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเจอพวกทรายเจอพวกอะไรเยอะๆมันก็สามารถใช้โหมดนี้ได้นะคะทุกท่านมันก็คือโหมดออฟโรดแบบ ค่อนข้างที่ว่าคือเสริมสร้างในเรื่องของโหมดออฟโรดมากขึ้น แล้วที่เอ๋เล่าให้ฟังว่าในเรื่องของเทคโนโลยีของรถ G-Class เนี่ยมันเป็นยังไงนะในเรื่องของระบบ 4 wheel มันคือเบนซ์เนี่ยนะคะเอ๋พูดก่อนนะว่าเบนซ์เนี่ย ระบบ 4 wheel ของเขาเนี่ยมันขั้นเทพจริงๆนะคะตั้งแต่รุ่น ML มาแล้วนะคะทั้ง ML เอยนะคะแล้วก็หลายๆรุ่นเลยนะคะพร้อมกับรุ่นนี้นะคะคือปกติรถ 4 wheel ทั่วไปการทำงานนะคะจะเป็นการทำงานนะคะ คู่หน้าแยกกันนะคะคู่หน้าคู่หลังนะคะในเรื่องของการหมุนล้อฟรีนะคะหรือถ่ายน้ำหนักนั่นเองนะคะมันจะเป็นการทำงานแยกคู่หน้าคู่หลังนะคะแต่ถ้าเป็นเจ้า Benz G Class คันนี้นะคะมันสามารถที่จะถ่ายน้ำหนักสมมุติว่ามี1ล้อนะคะอยู่บนพื้นที่แห้งนะแล้วอีก3ล้ออยู่บนพื้นที่เปียกมันสามารถถ่ายน้ำหนัก3ล้อที่อยู่บนพื้นที่เปียกไปที่ล้อข้างเดียวที่อยู่บนพื้นที่แห้งแล้วถ่ายน้ำหนัก 100% ไปที่รถล้อข้างเดียวตะลุยขึ้นจากหล่มได้เลยค่ะนี่คือความสามารถพิเศษของระบบ 4 wheel ของเจ้า Benz G Class นั่นเองนะคะนี่เลยนะคะถามว่าอ้าว แล้วยังไงอ่ะเอานี่ใครเคยดูมั่งหนังเรื่อง Jurassic Park อ่ะภาคหนึ่งอ่ะลองไปดูเดี๋ยวมันจะมีฉากอยู่ตอนหนึ่งนะคะฉากตอนหนึ่งที่รถเบนซ์ G ML เนาะมันตกเหว3ล้อล้อข้างหนึ่งอยู่บนเหวแต่ว่าอีก3ล้อตกลงไปแล้วนะคะมันถ่ายน้ำหนัก 100% ล้อข้างเดียวรถคันนั้นตะลุยขึ้นได้อันนั้นหนังนะแต่ถามว่าเรื่องจริงทำได้ไหมก็อาจจะใกล้เคียงนะต้องลองเอาไปทำดูนะคะ <laughs> แต่จริงๆค่ะเขาบอกว่ามันทำได้จริงๆนะคะจากที่เอ๋ศึกษามาเนาะเขาบอกมันทำได้จริงๆนะคะแต่ว่าอย่าเอาไปลงเหวเลยดีกว่าค่ะไปลองกับพื้นถนนเปียกทั่วไปดีกว่าเนาะและข้อสำคัญนะคะในเรื่องของการไต่เขาเนาะในเรื่องของการไต่เขารถทั่วไปนะคะไต่เขาเนี่ยเอียงเนี่ยเอียงเขาเนี่ยนะคะได้อยู่ที่45องศารถทั่วไปนะ แต่เจ้า Benz G Class คันนี้ ไต่เขาเอียงกันได้ถึง 65 องศาไม่มีคว่ำนะคะนี่คือสเปคของเขานะคะก็ ขับกันก็นี่ก็เอียงไปเลยนะคะแต่ในเรื่องของ การรักษาสมดุลนะคะอะไรต่างๆเนี่ยเขาออกแบบมาได้เป็นอย่างดีเหมาะสำหรับลุยนั่นเองนะคะทั้งทางตรงและทางวิบากทางตรงขับไปไหนมาไหนมันเสริมสร้างบารมีนะคะเพราะรถมันดูบึกบึนดุดันและขับขี่แบบวงเลี้ยวแคบๆด้วยนะคะทุกท่านนะคะสำหรับตรงนี้นะคะก็จะเป็นระบบ ของในเรื่องของ การ diff lock นะคะ diff lock เนี่ยก็คือในเรื่องของการถ่ายน้ำหนักในกรณีที่ว่าอันนี้นะคะก็จะเป็น ล็อกหน้าในกรณีที่ติดหล่มหน้านะคะก็ล็อกหน้านะคะตัวนี้ก็จะเป็นล็อกกลางนะคะปล่อยอิสระล็อกคู่หน้าคู่หลังนะคะส่วนตัวนี้นะคะก็จะเป็นล็อกหลังนะคะตัวนี้นะคะก็ เคยอธิบายไปเยอะแล้วเหมือนกันนะคะก็ให้เห็นคร่าวๆนะคะว่าตัวนี้เนี่ยออปชั่นดีมากนะดีมากเลยนะคะแล้วก็ถ้าพลาดนะคะสำหรับเรามีสีขาว1คันและสีดำเพิ่งถึงท่าเรืออีก1คันนะคะสนใจยังไงทักมาได้นะคะทุกท่านเอาละค่ะทีนี้หลายคนบอกว่าเอ๊ะแล้วบอกว่าสเปครถญี่ปุ่นหรือไม่ล่ะอ่ะมาดูค่ะ นะคะ ไม่ก็ เต็มพิกัดของเขาอยู่แล้วค่ะ260นะคะเพราะว่าเดี๋ยวนี้เมื่อก่อนนี้หลายคนจะบอกว่าคืออันนี้อาจจะเป็นความรู้ให้กับหลายๆคนนะรถญี่ปุ่นจริงๆแล้วเนี่ยเขามีกฎหมายกำหนดนะคะรถทุกคันที่ผลิตที่ญี่ปุ่นถ้าเป็นสมัยก่อน รถทุกคันที่ผลิตที่ญี่ปุ่นความเร็วเนี่ยจะต้องจำกัดอยู่ที่180ห้ามเกินนั่นคือกฎหมายของประเทศญี่ปุ่นนะคะแต่ว่าเมื่อประมาณสัก 3-4 ปีที่ผ่านมาเนี่ย มันมีการปลดล็อกไปแล้วนะคะสำหรับกฎหมายตัวนั้นนะคะรถที่ผลิตออกมาที่ รถ สูง รถคุณภาพสูงหรือรถแรงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาไม่มีแล้วนะคะเขาไม่มีล็อกความเร็วแล้วนะคะก็คือได้ตามสเปคของที่ รถของแต่ละประเทศนั้นๆผลิตเลยสมมุติว่า <coughs> ตัวนี้ผลิตฝรั่งเศสสเปคเท่านี้นะก็เท่านี้นะอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคะก็อันนี้ยกตัวอย่างเนาะ ไม่งงนะค่ะเอาละค่ะนี่เลยค่ะ Ambient Light สวยมากนะคะไฟ Ambient Light เนี่ยมันได้ทั้งหมดนะคะ46สีเลยนะคะสามารถปรับเปลี่ยนได้นะคะแล้วก็เบาะเนี่ยมันก็จะได้ในเรื่องของ ออปชันนะคะออปชันนี้เราก็เคยมีรีวิวกันไว้เยอะแล้วเนาะ นะคะ
แป๊บนึง ได้
ค่ะ นะคะก็เบาะนี่สามารถตั้งเป็นเบาะนวดได้ด้วยนะนวดแบบตึ๊บตับตึ๊บตับเลยนะคะค่ะก็คือหลายๆอย่างนะคะออปชันมันค่อนข้างเยอะเนาะถ้าเกิดว่าท่านใด สนใจยังไงก็เดี๋ยวมาดูรถนะคะก็สามารถที่จะมานั่งอธิบายกันได้นะคะหรือว่าวันรับรถอย่างเงี้ยค่ะนะคะก็เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะคะระบบ safety เนาะระบบ safety ก็จะมีเป็น lane keeping นะคะระบบป้องกันการออกนอกเลนนะคะค่ะแล้วก็มีตัว
Lane change
lane change นะ blind spot นะคะตรงนี้นะคะก็โดยทั่วๆไปนะคะก็สามารถตั้งได้หมดนะคะ lane keeping นะคะ blind spot นะคะตรงนี้นะคะ lane keeping กับ blind spot คือออปชันเพิ่มนะคะก็คือคันนี้ถือว่าออปชันเต็มจริงๆเลยค่ะทุกท่านนะคะ
Piano Black ด้วย
อ๋อลืมบอกไปคันนี้มีพิเศษตรงนี้อีกนะสเปคญี่ปุ่น มี piano black นะคะรอบคันนะคะ piano black นะคะด้านข้างก็จะเป็น piano black นะคะ ก็เป็นลายไม้ดำนะคะถ้าเป็นรุ่นปกติทั่วไปเนี่ยมันจะเป็นลายไม้สีน้ำตาลนะคะแต่ piano black เนี่ยมันเป็นตัวออปชันพิเศษนะคะเนี่ยค่ะจะเป็น piano black รอบเลย เห็นไหมสีสวยใช่ไหมสีชมพูชมพู
กระจก safety
ค่ะ อ่ะ ปะ อ่ะเปิดห้องเครื่องดูหน่อยสิ มาเปิดห้องเครื่องดูหน่อย
กระจก safety
ลืมบอกไปนะคะคันนี้นะคะเป็นระบบ safety กระจก2ชั้นด้วยนะคะค่ะนะคะกระจก2ชั้นก็คือถือว่าเป็น option พิเศษกระจก2ชั้นนี้มันก็คือช่วย safety นะคะในเรื่องของถ้าเกิดว่าแบบขับไปไหนมาไหนโดนหินกระเด็นใส่หรือ โดนทุบกระจกหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็คือช่วย safety ให้กับเรามันทำให้กระจกเนี่ยมันแตกยากขึ้นและเวลาถ้าแตกขึ้นมามันก็จะเป็นเม็ดๆนะคะไม่แบบว่าไม่พุ่งเป็นปลายแหลมๆเข้าตัวเรานั่นเองนั่นคือระบบ safety ของตัวกระจก2ชั้นนั่นเองค่ะเอาละค่ะนะคะมาชมนะคะเครื่อง 3,000 ดีเซล twin turbo 325 แรงม้านะคะและตัวนี้แรงไม่แรงดูแรงบิดแรงบิด 700 นิวตันเมตรนั่นเองค่ะรถ SUV สายหรู ที่คู่ควรกับหลายๆท่านนะคะสนใจยังไงทักทายมาได้ค่ะอ้นปิดเลยค่ะแล้วเดี๋ยวจะได้ให้ชมรอบคันกันอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวพี่เอกจะได้เข้าไปตอบแฟนคลับนิดนึงเพื่อนๆชาว TikTok คะเดี๋ยวช่วยใครเข้ามาชมยังไม่ได้ติดตามเอ๋ช่วยติดตามด้วยนะคะทุกท่านนะคะของเรานะคะเราจะมีรถหลากหลายให้ชมเลยนะคะสำหรับคันนี้เป็น Benz G400d นะคะเครื่องดีเซล SUV เรามีหลากหลายเลือกได้ตามสไตล์ที่ท่านชอบนะคะว่าชอบแบบไหนและตามงบของท่านเอาละค่ะเรามาชมเลยนะคะว่า SUV เรามีอะไรอีกนะคะทุกท่านนะคะ SUV ตอนนี้รถที่มีพร้อมส่งมอบได้เลยนั่นก็คือเจ้า VX 300นะคะ VX 300ต้องบอกเลยนะคะว่า2คันนี้นะคะด้วยราคาเริ่มต้นที่ 8,990,000 บาทนะคะมีทางรุ่น GR Sport และรุ่น Sahara หมด2คันนี้ อีก4ปีค่ะโรงงานเขาไม่ผลิตแล้วรถประมูลก็ไม่มีแล้วด้วยนะพูดก่อนนะคะสำหรับเจ้า VX 300นะคะและคันนี้ก็จะเป็นเจ้า Bentayga เนาะ Bentayga นะคะรถสายหรู Bentley นั่นเองนะคะ SUV นะคะที่เราพาชม 3 รุ่นนั้นเขาเรียกว่า SUV Full Size ไม่ว่าจะเป็น Bentayga หรือ VX 300 หรือ Benz G400d เป็น SUV Full Size นะคะและคันนี้นะคะก็ย่อมลงมาหน่อยนะคะถือ เป็นเจ้า Cayenne นะคะ Cayenne ตัวนี้สี Cayenne option ดีมากนะคะ Cayenne coupe สี Cayenne เบาะแดง option เทพๆเลยสนใจทักมาและคันนี้ก็ถือว่าราคาเบานะคะ SUV ด้วยและเป็นรถพลังงานไฟฟ้าด้วยสำหรับเจ้า Mustang Mach-E นะคะมีรถส่งมอบทันทีสีแดง สีฟ้า และสีขาวนั่นเองนะคะทุกท่านนะคะค่ะ Cayenne coupe มีสีเคยอนและสีดำนะคะสนใจทักทายกันมาได้นะคะวันนี้บอกแล้วเนาะโลกเปลี่ยนอะไรเปลี่ยนไม่มีอะไรแน่นอนเลยวันนี้ถ้าท่านมีความพร้อมถ้ามีเงิน ใช้ซะไม่ต้องรอนะคะอะไรก็ไม่แน่นอนเพราะไอ้พูดเลยค่ะว่า รถเนี่ยมันเริ่มขาดตลาดหนักมากๆแล้วนะเดี๋ยวอีกไม่นานมันจะถึงจุดที่ มีเงินท่านก็ซื้อไม่ได้เร็วๆนี้วันนี้คำว่ามีเงินมันก็ซื้อไม่ได้มันใช้ได้กับรถหลาย ยี่ห้อหลายรุ่นมาแล้วนะคะอย่างเช่นAlphardอย่างเงี้ยนะก็ สนใจทักมานะมีความพร้อมใช้ซะอย่าหวังน้ำบ่อหน้าค่ะ น้ำบ่อหน้าเราไม่รู้มันจะหดหายไปเมื่อไหร่ วันนี้ยังมีน้ำให้กินอยู่กินปะอากาศเปลี่ยนโลกเปลี่ยนอะไรก็เปลี่ยนไม่ต้องไปหวังค่ะน้ำบ่อหน้าเคยหวังมาแล้ว หวังจะไปดอยมูเซอร์ไปโผล่ <laughs> แม่ห้องสอนโน่นโน่นตัวนี้ <laughs> หวังน้ำบ่อหน้า อดกินเลย <laughs> โน่นโน่นโน่นดูตัวดีโน่นโน่นตัวดีตัวดี <laughs> เอาละค่ะ วันนี้เราเท่านี้ก่อนนะคะทุกท่านนะคะโชว์รูมเราอยู่ที่รามอินทรากม.14 ใกล้แยกมีนบุรีนะคะสำหรับสาขาที่สำนักงานใหญ่กรุงเทพและเรามีสาขาที่โคราชนะคะที่โคราชเราจะอยู่ที่ ถนนมิตรภาพนะคะอยู่เยื้องๆกับเดอะมอลล์โคราชนั่นเองค่ะเบอร์โทรอีกทีหนึ่ง 0866681999 025874666 add ไลน์ @AEY Auto นะคะเอาละค่ะเดี๋ยวขออนุญาตเข้ามาตอบเพื่อนๆชาว TikTok หน่อยเพราะเดี๋ยวพอโพสเสร็จแล้วมันจะหายใช่ไหมอ่ะลืมสวัสดี <laughs> สวัสดีค่ะเอาฟังเปิดเพลงค่ะแล้วก็ชมรอบคันนิดนึงนะเดี๋ยวขออนุญาตตอบเพื่อนๆหน่อย ไหนสวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว TikTok เดี๋ยวเราเสร็จแล้วเราไปตอบเพื่อนๆในเพจกันต่อด้วยนะคะรักจริงหวังแต่ง คุณแบ๊กสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะ ใครเข้ามาทักทายเองยังเล่น TikTok ไม่ค่อยเป็นเนาะก็เลยไม่รู้ว่าใครเข้ามาดูบ้างใครมาตอบบ้างเนาะ คุณ NMD เบนที่สวัสดีค่ะ
ครับผม
ปาโตรถสวยมากค่ะพี่เอขอบคุณค่ะปาโตแล้วพี่เอไม่สวยหรอคะตอนนี้พี่เออ้วน เจ๊เอไว้ใจได้ขอบคุณค่ะ อันนี้อะไรอ่ะคุณอะไรคุณลายเหรอ ไม่ขึ้นชื่อ ขอโทษทีนะคะตอบใครคือยังไม่ค่อยเก่งอ่ะ ตอนนี้ค่าเงินไทยอ่อนซื้อแพงจ้ะค่าเงินไทยอ่อนแต่รถโดนพรีเมียมนะคะรถขาดตลาดค่ะทุกคน FC ภูทับเบิกสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะสวัสดี FC ค่ะ ค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปตอบในเพจต่อเนาะในเพจมีใครมาบ้างนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆเนาะไหนเพื่อนๆในเพจใครมาบ้าง สวยป้าสวยไหม คุณมานพรถงามครับคุณเอกกิจการรุ่งเรืองยาวๆไปนะครับขอบคุณมากค่ะดร.ลวิตาสวัสดีค่ะ คุณแทนสวัสดีค่ะ คุณอัญชพรสวัสดีค่ะคุณสุวิชาเทศสุดๆสวัสดีค่ะคุณช่างติ๋งสวัสดีค่ะคุณชมพูสวัสดีค่ะ คุณก่อกุศลสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนมากันเยอะเลยเนาะตอบไม่หมดอย่าว่ากันนะสวัสดีค่ะสวัสดีบ๊ายบาย